สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิว วันนี้เรามากันในสไตล์ของ 90 นะครับ จะมารีวิวรองเท้า adidas PALACE Pro นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นรองเท้า adidas ที่ทำร่วมกับร้านรองเท้าร้านสเก็ตบอร์ดนะครับ ร้านสเก็ตบอร์ดที่ชื่อว่า PALAce ก็ สำหรับตัวรองเท้านะครับ ด้านบนเนี่ยครับจะเป็นหนังนะครับ ซึ่งการเป็นหนังในคู่นี้ผมใส่ไปบ้างแล้วแหละ มันก็จะทำให้มีรอยพับ ที่เดินแต่ว่ามันวัสดุมันดีครับ ก็เป็นหนัง นะครับ ตรงนี้ก็เป็น toe box ก็ ทรงเนี่ยกำลังดีนะครับ ไม่บีบเท้าเข้ากับลูกเท้าเป็นหนังครับ แล้วก็เชือกเนี่ยจะเป็นเชือกละเอียด ซึ่งปกติเชือกรองเท้ากีฬาเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบดูดีวัสดุพรีเมียมนิดนึง แล้วก็ ปลายเชือกเนี่ย มีคำว่า PALAce แล้วก็ ในกล่องเนี่ย มีเชือกมาให้อีก ชุดหนึ่งนะครับ สีดำ มาดูด้านส้นเท้าครับที่พิเศษ ก็คือตรงนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับ เป็นหนัง แต่ในเนี้ย ในที่เขาเป็นเหมือนกับว่าส้นของ ZX Flux นะครับ ที่เอามาใส่ มันก็จะเลยดูผสมผสานกัน แล้วก็ดูมีอะไรนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ แต่ข้างในมันก็เป็นหนังอยู่ดีนะครับ แต่หุ้มด้วยผ้า แล้วก็ มีแท็กนิดนึงนะครับ ด้านนี้เป็นโลโก้ adidas นะครับ พื้นเป็น ออกยางๆ ไม่ใช่ยางๆ เป็นแบบเป็นยางรุ่นเก่าเลยอะ ก็จะแข็งนิดนึง แต่ก็ใส่สบายอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตัวพื้นอันนี้ดำนิดนึงเพราะว่าใส่ไปบ้างแล้วนะครับ ใส่สวยดีครับ ใส่แล้วก็ซื้อรองเท้ามาแล้วเวลาใส่แล้วมีคนทักว่าสวยก็รู้สึกดีนะครับ ด้านใน ก็จะเป็นแบบนี้ โลโก้ adidas อยู่ข้างซ้าย โลโก้ PALAce อยู่ข้างขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นลิ้น แล้วก็มีโลโก้ ลิ้นก็เป็นลิ้นแบบลิ้นบางๆเงี้ยครับ รองเท้าแบบนี้ต้องใส่กับถุงเท้าที่มันเป็นข้อขึ้นมา เพราะว่าไอ้เนี่ยลิ้นมันค่อนข้างแข็ง ไม่งั้นมันก็จะทิ่ม ข้อพับเรา อาจจะรำคาญได้นิดนึงนะครับ แต่ทรงเขาทำไว้ให้ใส่แบบประมาณนี้อยู่แล้ว ก็สำหรับ ตัวนี้นี่ ตอนได้มาน้ำตาแทบไหลครับ ให้ดูกล่องครับ กล่องเยินมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่กล่องมาชั้นหนึ่ง เขาส่งมาเขาก็ใส่ถุงแบบเฟดเอ็กมาเลย น้ำตาแทบไหลจริงๆครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ใส่กล่องพลาสติกนี้ไว้ ก็ไม่ต้องไปเปิดมันบ่อยๆ โอเคครับ งั้นขอจบการรีวิวสั้นๆกับ adidas Palace Pro ตัวนี้จริงๆมันมีตัวบูทด้วยนะ ตัวที่พื้นเนี่ยเป็นบูทแต่หายากกว่ามาก ฝากติดตาม divisionbkk.com ด้วยนะครับ เว็บไซต์ไทย ไว้รายงานข่าวสารกันนะครับ วันนี้ก็ต้องซ่ารีวิวก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ